สวัสดีนะ ฉันเซน เซนฟอล วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก แค่จะมาเล่าอดีตเฉยๆนะ อืม ก็ไม่รู้ว่าจะต้องบอกอะไรมั่ง แต่ก็เอาเป็นว่าให้ภาพในอดีตมันเล่าแล้วกันนะ หน่อยจะไปไหน กลับมานี่นะ ห้ามไปเด็ดขาดเลยนะ กลับมาเก็บก่อน หน่อย เฮ้ย เฮ้ย พอแล้วพอแล้ว โอเค ไม่วิ่งไล่แล้วน่ะ โอ้ย ทำไมนายวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ย ไอ้บ้า ชิ นี่จะว่าไปนายก็อยู่เป็นเพื่อนกับฉันไปนานๆได้ไหมน่ะ ถ้าเป็นอะไรไปนายก็ต้องบอกฉันด้วยนะ เข้าใจไหม ได้หรือเปล่าน่ะ นี่ได้ไหมน่ะ อย่าเงียบไปแบบนี้ซิ นนายทำไมไปอยู่แบบนั้นน่ะ ลุกมาก่อน ทำไมนายไม่บอกฉันเลยสักคำ ทั้งๆที่ฉันก็เป็นห่วงนายมากแท้ๆขนาดนี้ ทำไมนายถึงปล่อยให้ฉันเป็นคนโง่ในสายตานายเหรอ ฉันเป็นห่วงนายมากๆเลยนะ อย่าทิ้งฉันไปแบบนี้สิ ถ้านายฝันแบบนั้น ก็ฉันจะทำฝันของนายให้เป็นจริงเองนะ สำรวจน่ะ